สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วในช่องโปรโมชั่นฟอร์ด by หนูไอค่ะ คลิปนี้น้องไอมีรถเท่มากๆค่ะ อยากมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็ จริงๆ จะส่งมอบวันนี้แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่กำลังจะเป็นยอดนิยมของเราเลยนะคะ Next Gen Ranger XLS XLS เนี่ยฟอร์ดเราจะทำมาเฉพาะเกียร์ออโต้ค่ะ มีให้เลือกทั้งรุ่น cab แล้วก็รุ่น สี่ ประตูนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แล้วก็เป็นสีดำหล่อๆ ด้านข้างเลยนะคะ มาดูชุดแต่งคันนี้กันเลยค่ะ เริ่มจากชิ้นด้านหน้ากันก่อนนะคะ ชิ้นด้านหน้าทั้งหมดที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าหรือว่าเป็นกันชนหน้าเนี่ยคือเราแปลงให้เลยเป็นแบบ Raptor สุดๆนะคะ กระจังหน้า Ford เอฟ โฟร์ อาร์ ดี ด้านหน้าเป็นสีดำล้วนเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี ด้านบนให้ สาม จุด ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นใหญ่ๆให้แบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้า XLS เราได้เปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัตินะคะ มี Daylight แอล อี ดี มาให้ด้วยเสริมหล่อเป็นตัวครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำด้านให้ค่ะ ทุกอย่างเนี่ยเข้าเซตกันเลยกับตัวที่เป็นสีรถนะคะ กันชนด้านหน้าในรุ่นของ XLS เดิมๆเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาให้แบบนี้ค่ะ แต่ว่าชิ้นนี้เรามีการเสริมเป็นตัวกันชนหน้าตัวนี้เข้าไปนะคะ ซึ่งเป็นงานที่มาด้วยกันกับตัว Raptor ของเรานั่นเองทำเป็นสีดำด้านให้ทั้งหมดเลยนะคะ ด้านข้างก็จะมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานให้ด้วยค่ะ การทำงานของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวาเขาจะติดข้างเปิดข้างเลยนะคะ ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้รุ่น XLS ก็มีมาให้ค่ะ ด้านล่างสุดก็จะเป็นห่วงลากจูงหรือว่าหูลากจูงนะคะ มีมาให้หนึ่งจุดจากฟอร์ดเลย XLS ของเรานะคะ ฟังก์ชันความปลอดภัยคือให้มาเยอะมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบล้อมป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ ระบบ เอช แอล เอ นะคะ ออกตัวบนทางลาดชัน เอ บี เอส หรือ อี บี ดี นะคะ จัดใส่มาให้หมด อี เอส พี หรือ Traction Control นะคะ หรือว่าตัวป้องกันการลื่นไถลอ่าตัวนี้ก็มีจัดใส่มาให้นะคะ ด้านข้างตัวรถคิ้วล้อที่เห็นเนี่ยเป็นแบบเรียบๆสีดำมาให้แบบนี้นะคะ สังเกตว่าตัวงานชิ้นนี้ก็จะมาจากตัวกันชนหน้าของเรานั่นเองค่ะ เป็นสีดำล้วนให้นะคะ เก็บงานยิงซิลิโคนให้เรียบร้อยเลย เอาไปด้านบนก่อนเราข้ามชิ้นนี้มานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสกูปหน้าทรงฟิตค่ะ คือมาเต็มฝากระโปรงให้ใหญ่ๆแบบนี้เลย เล่นเป็น two-tone สองสีนะคะ เป็นสีดำเงาตัวรถตัดด้วยสีดำด้านค่ะ โลโก้ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปม้า ตัวรูปม้าเด่นขึ้นมาเลย เพราะว่าเราทำเป็นสีแดงนะคะ ไล่ step มาด้านข้างตรงนี้เลยจะเห็นว่ามีสติกเกอร์ที่เป็นสีเทานะคะ มาจนถึงตรงฝาด้านหน้าเลยก็คือตรงฝากระโปรงของเรานั่นเองค่ะ ลากยาวมาแบบนี้คือดีไซน์สวยเก๋มากนะคะ แม็กด้านข้างรุ่นนี้ก็หล่อมากๆอีกเช่นกันนะคะ ตัวแม็กที่เราเห็นตอนนี้นะคะ คือว้าวสุดๆเลย อาจจะไม่ค่อยเห็นสีแม็กของสีนี้กันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแม็กสีดำค่ะ เป็นตัดด้วยสีเขาเรียกว่าสีสีม่วงเนาะ คือดำตัดม่วงแบบนี้ลงตัวมากๆเลยนะคะ เป็นแม็กล้อ สิบแปด นิ้วนะคะ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นิ้วค่ะ รัดด้วยยางซูแม็กนะคะ เป็นยาง เอ ที ใช้ได้ทั้ง on road แล้วก็ off road เลยนะคะ คันนี้ก็เป็นความสูงเดิมๆของรุ่นนี้เลยค่ะ แต่ว่าเราเปลี่ยนจากล้อเดิมที่เป็นล้อ สิบเจ็ด นะคะ ใส่เป็นตัวล้อ สิบแปด ด้านข้างเนี่ยก็เป็นสติกเกอร์คือลายสวยอีกแล้วนะคะ คันนี้คือสวยหลายจุดมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะล้อแม็กแล้วก็สติกเกอร์ค่ะ เป็นรูปม้าแบบนี้นะคะ ตัดเฉดเป็นตัวสีเทาค่ะ รถที่เป็นสีดำนะ สติกเกอร์เป็นสีเทาอ่อนคือตัดกันแล้วลงตัวมากๆนะคะกันสาดติดให้สี่ด้านเรียบร้อยนะคะ ฟิล์มที่แถมเนี่ยก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ มีติดตั้งเป็นตัว roll bar roll bar เนี่ยเป็นงานของ Outlander นะคะ เป็นรุ่นคลาสสิกของเราเลยเป็น จี ที นั่นเองค่ะ มีจุดยึดกล่องสัมภาระให้เรียบร้อยนะคะ ไปติดตัวตะแกรงได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์อีกแล้วนะคะ สติกเกอร์เนี่ยออกแบบโดยลูกค้าเองเลยค่ะ ด้านท้ายก็จะเป็นรูปดาวให้แบบนี้นะคะ เป็นสีเทาสวยๆ ด้านฝาท้ายรถนะคะ ก็มีติดเป็นตัวครอบไฟท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ชุดเซ็ตครอบต่างๆเนี่ยจะเป็นดำด้านให้ทั้งหมดเลย แล้วก็ฝาท้าย Ford ค่ะ ตัวหนังสือ Ford ใหญ่ๆของเรานะคะ เป็นสีดำแดงค่ะ ตัดกันแล้วลงตัวมากๆนะคะ ตัวหนังสืออะคริลิกด้านล่างเป็น Ranger ค่ะ ตัวนี้จะนูนขึ้นมาทำให้ตัวฝาท้ายเราดูสวยขึ้นเนาะ ดูมีมิติขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟเบรกนะคะ มีมาให้ตรงนี้เลย เวลารถคันหลังเนี่ยก็คือจะแบบมองเห็นได้ชัดขึ้นนะ ใต้โลโก้ตรงนี้ค่ะ เราอะติดเป็นตัวฝาท้ายเป็นแบบเว้า เพราะว่าใต้โลโก้เราเนี่ยมีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่นของ XLS เลย กันชนท้ายในรุ่นของ XLS กันบ้างค่ะ รุ่นนี้เดิมๆมีติดตั้งมาจากโรงงานแล้ว แต่ว่าเราเปลี่ยนใส่เป็นออฟโรดเลยก็คือลุยๆนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็ก เป็นงานของ Delta สี่คูณสี่ ค่ะ ตัวงานชิ้นนี้จะต่างกับตัว Outlander ที่เราติดกันประจำนะคะ ตัวนี้คือจะเสมอกับตัวรถให้แบบนี้ มีห่วงโอเมก้าให้สีแดงค่ะ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ ดูลุยแล้วก็ออฟโรดสุดๆ ด้านข้างตัวรถของ XLS จะมีบันไดเหยียบด้านข้างแบบนี้นะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานให้ ของด้านหลังที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นของชิ้นเดิมที่เราเปลี่ยนให้ ก็คืนลูกค้าให้ทั้งหมดเลยมาชมในรถนะคะว่า XLS เรามีออปชันอะไรบ้างนะคะ ในตัวรถคันนี้คือว้าวอีกแล้วนะคะ ว้าวแบบว้าวมากๆค่ะ เอาสีแดงที่เราเห็นตรงนี้ก่อนมา เป็นแคป เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดงค่ะ ออกแบบมาคือดีไซน์สวยมากๆนะคะ ทำเป็นพนักพิงนะ ตรงที่นั่งเป็นสีแดงนะคะ ตัดด้วยสีดำ เดินด้ายเป็นสีแดงนะคะ สปอร์ตสุดๆเลยค่ะ เบาะแคปก็เป็นดำตัดด้วยสีแดงให้เหมือนกันนะคะ ตัวด้าย เด่นมากนะคะ พวงมาลัยก็มีปุ่ม multifunction ให้ที่พวงมาลัยค่ะ รุ่นของ XLS นะ ด้านหลังเป็นจอดิจิตอลสวยๆ ดูค่าตั้งงานดูการใช้งานต่างๆอาจจะง่ายมากๆเลย แล้วก็จอตรงกลาง สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายค่ะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดของเรานะคะ เนี่ยหน้าจอจะใช้ง่ายมาก มีหน้าจอโฮมมีอะไรอย่างเงี้ยมาให้เลย ตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ คือสีสันสวยงาม ใช้งานง่ายค่ะ เป็นทัชสกรีนนะคะ ด้านล่างมี ยู เอส บี มี Type C ให้ รุ่น XLS มีเพิ่มขึ้นมาตรงนี้จะเป็น ที เอ็ม เอส หรือว่าโหมดการขับขี่นะคะ มีให้เลือกถึง สี่ โหมดด้วยกันค่ะ ตัวนี้จะเป็น Traction Control เกียร์เป็นอัตโนมัติค่ะ หก สปีดเลย คอนโซลเราจะเป็นดำตัดด้วยสีเทานะคะ ตัดกันแล้วลงตัวมากค่ะ ดูแบบหรูขึ้นเลย ดูสวยขึ้นนะคะ กดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัตินะคะ ปรับความเข้มแสงหน้าจอดิสเพลย์ค่ะ แล้วก็ปรับสูงต่ำนะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอก เป็นไง ออปชันเราคือจะเต็มมากๆนะคะนะคะน้องไอบอกเป็น
ต้นคลิป
สี่ ประตูใช่ไหมจริงๆ แล้วคันนี้เป็น cab นะคะ เห็นไหมคือแทบจะแบบมองมองเผินๆเนี่ยแทบจะแยกกันไม่ออกเลยนะคะ เป็น cab ของเราค่ะ แต่ XLS อย่างที่บอกค่ะทำแค่เฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้นนะคะ มีทั้ง สี่ ประตูแล้วก็เป็น cab ทั้ง สอง รุ่นนี้น้องไอจัดโปรให้เหมือนกันนะคะ ใครที่อยากได้ชุดแต่งแบบออฟโรดแบบนี้ลุยๆให้แบบนี้ค่ะน้องไอก็มีโปรให้เลือกเหมือนกันนะคะ มีทั้งดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วก็เน้นจะเป็นชุดแต่งออฟโรดให้แบบนี้มีตั้งแต่หลักหมื่นไปเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดโทรหาน้องไอได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก หก ห้า นะคะ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องไอด้วยค่ะ ไปแล้วนะ